มี ไวรัสระบาดและ
A viral outbreak is sweeping through southern
ขยายไป ทั่วภาคใต้ของจีน โรคนี้เรียกว่าไข้ชิคุนกุนยาซึ่งมียุงเป็นพาหะ ไวรัสชนิดเดียวกันนี้ระบาดในฝรั่งเศส และประเทศเกาะบางประเทศในมหาสมุทรอินเดียด้วย ทำให้องค์การอนามัยโลกเรียกร้องให้ประเทศสมาชิกเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น การระบาดของโรคชิคุนกุนยาทำให้ผู้คนเกือบครึ่งล้านคนล้มป่วยเมื่อ 20 ปีก่อน ตอนนี้องค์การอนามัยโลกแจ้งว่ากำลังเห็นสัญญาณว่าประวัติศาสตร์อาจซ้ำรอยอีกครั้ง ซุนหยางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขระดับสูงของจีนกล่าวว่า การระบาดของโรคชิคุนกุนยาค่อนข้างรุนแรง ชาวบ้านท้องถิ่นให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ The Epoch Times ว่าเจ้าหน้าที่กำลังบังคับใช้มาตรการกักกันโรค แม้ว่าการเสียชีวิตจะพบได้น้อย แต่โรคนี้อาจถึงแก่ชีวิตได้โดยเฉพาะในทารกและผู้สูงอายุ ปัจจุบันยังไม่มียาต้านไวรัสตัวนี้ มีผู้ติดเชื้อมากกว่า 4,000 รายภายในเวลาไม่ถึง 1 เดือน แต่ด้วยประวัติการปกปิดข้อมูลการระบาดของพรรคคอมมิวนิสต์ ตัวเลขนี้แท้จริงอาจสูงกว่านี้มาก ผู้ป่วยส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่ในมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีน ที่นั่นมีโรงพยาบาลกว่า 50 แห่งที่ถูกกำหนดให้รักษาผู้ป่วยและบังคับใช้กักกันโรค โรคชิคุนกุนยาแพร่กระจายผ่านยุงกัด อาการต่างๆ ได้แก่ ปวดข้อและกล้ามเนื้ออย่างรุนแรง ปวดศีรษะและอ่อนเพลีย ขณะเดียวกันฝรั่งเศสมีรายงานผู้ป่วยโรคชิคุนกุนยา 800 รายตั้งแต่เดือนพฤษภาคม องค์การอนามัยโลกแนะนำให้ทำความสะอาดภาชนะบรรจุน้ำเป็นประจำ และกำจัดขยะที่สะสมน้ำเพื่อจำกัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง